สองแข้งเซาแธมป์ตันมีโอกาสย้ายทีมหลังร่วงตกชั้นเซาแธมป์ตันกลายเป็นทีมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องร่วงตกชั้นสู่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการตกชั้นครั้งแรก สิบเอ็ด ปีของสโมสร ซึ่งทัพนักบุญถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างสีสันให้กับฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษได้มากพอสมควรในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งผลงานในสนามที่เคยพุ่งขึ้นไปจบอันดับ หก เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก หรือการสร้างชื่อเสียงให้นักเตะหลายคนที่เติบโตและแจ้งเกิดมาจากทีม แน่นอนว่าการกลับไปเริ่มต้นในลีกรองหนึ่งในปัจจัยที่จะหายไปคือตัวเงิน และจึงเป็นที่มาของการต้องปล่อยนักเตะบางคนออกจากทีม เพื่อแลกกับเม็ดเงินก้อนโตในการบริหารทีมรวมไปถึงตัวนักเตะจะยังคงได้โลดแล่นอยู่ในเวทีระดับสูงต่อไป โดยวันนี้เราจะพาไปส่องแข้งของเซาแธมป์ตันกันว่าใครบ้างมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีม และเป็นของดีจากทีมตกชั้นในการให้ทีมใหญ่ๆสอยตัวไปเสริมแกร่งเกวินบาซูนูนายด่านดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเซาแธมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมงัดฟอร์มเก่งเซฟแบบพลวัน ส่วนหนึ่งเพราะการได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอ ต่างจากตอนที่เป็นเยาวชนของทัพเรือใบสีฟ้าที่ไม่ได้ลงสนามเลย เรื่องของตัวเลขสถิติถ้ากางออกมาดูมันอาจไม่ได้สวยงามนัก เพราะต้องยอมรับว่าการอยู่กับทีมท้ายตารางโอกาสโดนสองประตูนั้นมันมีเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของค่าเฉลี่ยการเซฟในแต่ละเกม ถือว่าไม่ขี้เหร่นับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีก เจ้าตัวเฉลี่ยเซฟต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง ครั้ง และเซฟไปได้ หกสิบเก้า ครั้ง จากการโดนยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง แน่นอนว่าเป็นผลงานที่จับต้องได้พอสมควร ด้วยอายุที่ยังไม่เยอะ เจ้าตัวยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปได้มากกว่านี้ ซึ่งการอยู่กับเซาแธมป์ตันต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย และน่ายังคงยึดตำแหน่งตัวจริงต่อไป แต่ถ้ามีโอกาสเดินเข้ามาหาก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะการได้ลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกหรือลีกชั้นนำอื่นๆ แสงสปอตไลท์ย่อมส่องมาหา และช่วยยกระดับตัวเขาได้มากกว่าเดิม คายวอลเกอร์ปีเตอร์ แบ็คขวาที่กำลังกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในช่วงซัมเมอร์นี้จากผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่เติมสุด และออกลูกบู๊ล้างผลาญเลยทีเดียว ย้อนกลับไปชื่อของวอลเกอร์ปีเตอร์น่าจะคุ้นชื่อแฟนบอลพอสมควร จากการแจ้งเกิดสมัยสวมเครื่องแบบของสเปอร์ แต่ทว่าด้วยโอกาสที่ค่อนข้างจำกัด บวกกับตอนที่ย้ายมาทัพนักบุญด้วยสัญญายืมตัว ผลงานยอดเยี่ยมจึงเกิดเป็นสัญญาถาวรแบบในปัจจุบัน ผลงานเด่นๆของฟูลแบ็กรายนี้คือเรื่องของการเข้าแท็กเกิลที่ทำสำเร็จมากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่นนี้ รวมไปถึงการดวลชนะคู่แข่งที่เฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครั้งเลยทีเดียว ที่ผ่านมามีทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นต้นสังกัดเก่าอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวมไปถึงเชลซีที่ต้องการหาตัวที่มาคอยสลับใช้งานกับรีซเจมส์และปิดท้ายที่แมนยูไนเต็ดที่ชายตามองอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งมีโอกาสไม่น้อยที่เจ้าตัวจะย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อยู่ที่ว่าทีมไหนจะยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจต่อทั้งตัวต้นสังกัดและนักเตะมากที่สุด โรเมโอลาเวีย อีกหนึ่งนักเตะที่เซาแธมป์ตันดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จนมีข่าวว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ของทัพปีศาจแดง อยากจะดึงตัวเพื่อเป็นกองกลางแห่งอนาคตของทีม ซีซั่นนี้ลาเวียลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก นัด สถิติเด่นๆ คือเรื่องของการย้ายบอลที่มีอัตราความแม่นยำมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกเรื่องคือการเลี้ยงบอลอันเป็นจุดเด่นที่มีสถิติบ่งบอกว่าสามารถทำสำเร็จได้ หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คราวนี้มาดูสถิติการเล่นเกมรับกันบ้าง ลาเวียแท็กเกิลต่อเกมอยู่ที่ราว สอง ครั้ง คิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งดวลชนะคู่แข่งบอลกับพื้นมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง แน่นอนว่าหนึ่งในเหตุผลที่เทนฮากหันมาสนใจดาวรุ่งชาวเบลเยียมรายนี้ นอกจากผลงานที่จับต้องได้ และเป็นอนาคต คือเรื่องของค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากจนเกินไป เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับจูดเบลลิงแฮมหรือดีแคนไรท์แม้เรื่องของประสบการณ์จะแตกต่างกันก็ตาม ปัจจุบันจากการประเมินค่าตัวของเว็บไซต์ Transfer Market ระบุว่ากองกลางวัย สิบเก้า ปี มีค่าตัวอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่กำลังดีเมื่อเทียบกับอายุและผลงานที่เคยทำเอาไว้ และเชื่อว่าถ้าบวกค่าตัวจากเลขดังกล่าวไปอีกสักหน่อย เซาแธมป์ตันคงไม่ขัดขวางการย้ายทีมในครั้งนี้ โมฮัมเหม็ด ซาลิซู แนวรับอนาคตไกลที่ผลงานในช่วงที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถเอาตัวรอด และเผชิญกับความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งในช่วงสองฤดูกาลหลัง เจ้าตัวถือว่าเป็นปราการหลังคนสำคัญของทัพนักบุญเลยทีเดียว ฤดูกาลนี้ซาลิซูลงสนามในทุกรายการไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม สถิติเด่นของเจ้าตัวที่ขึ้นตัวเขียวว่ายอดเยี่ยมประกอบไปด้วยการเข้าแท็กเคิล การเคลียร์บอล บล็อกลูกยิง และดวลชนะคู่แข่ง แน่นอนด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ยอมเก็บกินลูกกลางอากาศได้เป็นอย่างดี ที่ผ่านมาชื่อของแนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปี อาจไม่ถูกพูดถึงมากนัก ในเรื่องของการย้ายทีม แต่ก็มีแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ที่ให้ความสนใจ ซึ่งทางฝั่งของสแตนคอลิมอร์ อดีตดาวเตะทัพสิงห์ผงาดได้ออกมาออกความคิดเห็นว่านักเตะคนนี้เหมาะสมกับทีมเป็นอย่างมาก และจะเข้ากับแท็กติกของนายใหญ่รายนี้อย่างแน่นอนสไตล์การเล่นของเอโรมี่เขาชอบให้มิดฟิลด์ตัวรับสอดส่องเข้าหาการแบบเป็นระเบียบ ดังนั้นเขาจึงต้องการกองหลังที่เหมาะกับระบบนั้น และผมคิดว่าซาลิซูเนี่ยน่าจะทำได้ ดังนั้นผมจะไม่ต่อต้านที่จะนำหมายเลข ยี่สิบสอง ของเซาแธมป์ตันมาใช้ หากข้อตกลงสามารถตกลงกันได้ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะบรรลุผลได้ง่ายกว่ามาก ซึ่งค่าตัวของซาลิซูในการย้ายทีมน่าจะอยู่ราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนัก และแอสตันวิลล่าเองก็เอื้อมถึงในการดึงตัวมาเสริมเกมรับ เจมส์วอร์ดพราวปิดท้ายกันที่ตัวตึงทัพนักบุญที่น่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงที่สุดในช่วงซัมเมอร์อย่างเจมส์วอร์ดพราวกองกลางที่เป็นหัวใจและกัปตันทีมในชุดปัจจุบัน เรื่องของผลงานเราเห็นแล้วว่ามิดฟิลด์รายนี้มีความพิเศษอย่างไร ทั้งเรื่องของเกมรุกที่คอยสร้างสรรค์เกม หรือเกมรับที่ลงมาช่วยทีมได้อยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งออปชั่นพิเศษอย่างลูกฟรีคิกที่ตอนนี้เทียบเคียงต่อการสร้างประวัติศาสตร์ทำได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีก โดยตอนนี้เจ้าตัวยังไม่ปริปากบอกเรื่องอนาคต แต่ก็ถูกคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าโอกาสย้ายค่อนข้างสูง และมีหลายสโมสรต้องการตัวไปร่วมทีม และแน่นอนการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นการยกระดับของเขาไปอีกขั้น การเลือกสถานีต่อไปย่อมสำคัญพอสมควร ที่ผ่านมานิวคาสเซิลมีข่าวพัวพันกันอยู่ รวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เป็นข่าวมาแรงในตอนนี้ แน่นอนอนาคตของเจมส์วอร์ดพราวคงได้รับการจับตามองมากที่สุดของเหล่าบรรดานักเตะเซาแธมป์ตัน เพราะถือว่าเป็นนักเตะคุณภาพที่สามารถยกระดับทีมไปอีกขั้นได้อย่างแน่นอน